ในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลเนี่ยนอกเหนือจากอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับนั่นก็คืออาการของรถเสียครับไม่ว่าจะเสียส่วนใดของรถก็แล้วแต่นะครับก็คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นอย่างที่ผมกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ครับก็คือรถคันที่ผมกำลังขับอยู่เนี่ยมีอาการแอร์ไม่เย็นขึ้นมานะครับก็คือมีแต่ลมร้อนปล่อยออกมานะครับซึ่งผมสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นที่ตู้แอร์รั่วนะครับหรือว่าคอมแอร์เสียนะสองสาเหตุนี้ที่ผมสันนิษฐานเอาไว้นะครับและถ้าเกิดเราเอารถเข้าศูนย์บริการเนี่ยค่าใช้จ่ายก็น่าจะสูงพอตัวครับก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกครับก็คือการนำรถเข้าอู่ทั่วไปแต่ว่าอู่ทั่วไปเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าเขาจะใช้อะไหล่ที่มีคุณภาพให้กับรถของเรารวมไปถึงบริการหลังการขายเราก็ยังเชื่อใจไม่ค่อยได้ถูกไหมครับผมก็เลยไปสืบเสาะหาข้อมูลมานะครับจนพบว่าเออเขามีอยู่หนึ่งที่ครับที่เนี่ยเจ๋งมากๆถ้าพร้อมแล้วไปครับ และสถานที่ที่ผมจะนำรถเข้ามาเช็คระบบแอร์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือศูนย์บริการของ Denso ครับหลายท่านเนี่ยคงเคยคุ้นหูกับชื่อนี้เป็นอย่างดีนะครับในฐานะที่เขาเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ให้กับค่ายรถดังๆหลายค่ายนะครับและนอกจากนี้เนี่ยทาง Denso เนี่ยเขายังมีศูนย์บริการนะครับในการดูแลรักษารถยนต์ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือแม้แต่การเช็คระบบแอร์ที่เขาจะต้องทำให้ผมในวันนี้ครับและตอนนี้ครับผมก็ร้อนจะแย่อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในต่อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้าเข้ารับบริการด้านใดคะ
พอดีว่ารถที่ผมขับอะครับแอร์มันมีแต่ลมร้อนออกมานะครับเลยอยากให้ศูนย์บริการ Denso เนี่ยช่วยเช็คระบบแอร์ให้ผมหน่อยครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะให้ช่างช่วยตรวจสอบให้นะคะเชิญคุณลูกค้านั่งรอทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ อ้าว
ลูกค้าคะเบื้องต้นเนี่ยช่างได้เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ารถของคุณลูกค้าเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของคอยล์ร้อนรั่วค่ะซึ่งสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีอะไหล่ที่ตรงรุ่นกับรถของคุณลูกค้าพอดีเลยค่ะแต่อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะทำการ
ครับ อืม
check up ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะว่ามีจุดไหนที่มีปัญหาอีกหรือเปล่านะคะ
ครับงั้นก็ฝากดูแลด้วยนะครับระหว่างนี้เนี่ยผมขอเดินชมรอบๆศูนย์บริการได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าทางด้านนี้เลยนะคะ
ครับ ในช่วงระหว่างที่เรากำลังรอรถของผมซ่อมเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาเดินชมรอบๆศูนย์บริการนะครับพร้อมกับการ service ของเขานะครับว่าเขาให้บริการด้านอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ศูนย์บริการของ Denso นะครับถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานซ่อมบำรุงแอร์รถยนต์นะครับเขาได้ขยายในส่วนของการซ่อมบำรุงอะไหล่ต่างๆด้วยอย่างเช่นการเปลี่ยนกรองแอร์เปลี่ยนกรองอากาศโดยช่างผู้ที่มีความชำนาญและมีทักษะนะครับในเรื่องของการซ่อมเนี่ยทางช่างของเขาได้ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์อบรม Denso Service Center โดยเฉพาะครับและที่บางศูนย์บริการของเขาเนี่ยยังดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยเช่นกันครับนอกจากประสบการณ์ที่ครบครันแล้วเนี่ยยังมีการวิเคราะห์ปัญหาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สามารถวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำและแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดครับทีมงานของเขานะครับค่อนข้างใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของการให้บริการครับด้วยการใช้ผ้าคลุมรถทุกครั้งก่อนการซ่อมเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการซ่อมครับและยังช่วยรักษาตัวรถเนี่ยให้อยู่ในสภาพดีเหมือนตอนแรกที่ลูกค้าขับเข้ามา และถ้าถามว่าอะไหล่ต่างๆของ Denso ที่เขาใช้เนี่ยนำมาจากไหนนะครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันครับในส่วนแรกนะครับก็จะอยู่ภายใต้ของแบรนด์ Denso เองเลยครับซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่ติดตั้งในรถยนต์ โอ อี เอ็ม นะครับราคาจะเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปและค่อนข้างทนทานครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือสินค้าที่อยู่ภายใต้แบรนด์คูเกียนะครับเป็นสินค้าที่ควบคุมมาตรฐานโดย Denso ครับแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยจะถูกกว่านะครับใช้แทนอะไหล่แท้ติดรถยนต์ได้เลยโดยไม่ต้องดัดแปลงนะครับและที่สำคัญเนี่ยออกแบบมาเฉพาะรถในภูมิภาคเอเชียด้วยเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในอุณหภูมิที่แตกต่างกันด้วยครับและนอกจากนี้นะครับ Denso เนี่ยเขายังมีสาขามากกว่า เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศครับและเขายังมีบริการ Delivery ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลานำรถเข้าศูนย์บริการด้วยตัวเองนะครับเขาก็จะส่งทีมช่างไป service ให้ถึงที่เลยครับสามารถเข้าไปจองเลือกรุ่นรถที่จะรับเข้าบริการหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Denso Sale Thailand หรือที่เว็บไซต์ car service partner dot com ซึ่งในนั้นจะมีบอก rate ราคาเริ่มต้นก่อนที่เราจะกดเลือกจองเพื่อเข้ารับบริการด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมาใช้บริการของที่นี่หรือว่าสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับรถเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจ Denso Aftermarket Thailand ครับไปเดี๋ยวเรากลับไปนั่งรอกันในห้องต่อครับ
ลูกค้าคะวันนี้รถของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้มีการเปลี่ยนคอยล์ร้อนให้ใหม่แถมเติมน้ำยาแอร์ให้ฟรีด้วยนะคะแล้วก็มีการเช็คสมรรถภาพรถด้านอื่นด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องค่ะเช็คค่าเบรกแล้วก็เช็คลมยางให้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าชำระเงินด้านเคาน์เตอร์เลยนะคะ
ครับ ครับ อืม ได้เลยครับ โอ้โหนึกว่าราคาจะแรงกว่านี้นะครับเนี่ย เดินทางที่ไหนก็อุ่นใจไปกับ Denso นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวขับรถกลับบ้านแบบแอร์เย็นๆก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม